เอาไปละ ในนามบุตรแห่งป่าจากัวโรจา ได้กรีดเลือด หลังสาบานเป็นสหายกับเขา ตราบใดที่ เราสองคนมีปัญหา ต้องรุดหน้าขึ้นมาช่วย โดยที่ไม่ได้ต้องสนใจในเรื่องของพันธสัญญา ต่างๆ ขอดวงวิญญาณบรรพบุรุษ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพ่งมองมาที่กายของเราสองคน เชื่อมดวงวิญญาณ ของเราสองคน ให้เป็นสหายคู่รัก อูเมซา
อูเมซา
นั่นคือคำถวาย
อือฮึ
จำไว้อูเมซา
อูเมซา ได้